สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่นะครับวันที่ 27 มีนาคม 2568 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับวันพฤหัสบดีสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอินะครับให้ชมวันละ2รอบ2คลิป2รอบนะครับ2คลิป2รอบนะ รอบเช้า 9:30 นนะครับรอบเช้า 9:30 นแล้วก็รอบบ่าย บ่ายโมงครึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับรอบบ่ายนะรอบเช้านี่ไปเข้าตัววินนะรอบบ่ายเข้าเต็มๆประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้มีตามนี้เลยนะครับวันที่ 27 มีนาคม 2568 นะ หุ้นนี้คือเช้าเด่น 5 กับ 6 นะครับเน้นที่ 5 นะลูดวิ่งนะครับส่วนชุดวินก็ 9012759 นะครับ 56 นะตามนี้ 5005 5115 5225 5995 5775 นะครับ ชุดเด่นก็จะมี 6006 6116 6226 5005 5115 5225 นะครับเด่นนะที่เหลือนอกนั้นก็เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับชนชอบค่อยนำไปใช้ชนหมายถึงว่าชนกับสำนักอื่นไหมหรือชนกับเลขที่เราคำนวณเป็นสมมติว่าใครคำนวณเป็นก็คำนวณออกมาตรงกันอย่างเงี้ยก็เข้าไปได้นะครับ แต่ว่ามันจะมาหรือไม่มาก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็มันก็เป็นทางเลือกของเราละเอาตัวที่มันตรงกันนั่นแหละมากที่สุดมา จัดนะครับประมาณนี้นะบางทีชนกันก็ตายทั้งคันก็มีเหมือนกันนะ อย่างกับรถประสานงากันเลยแหละชนกันตายหมดทุกโปะทุก ศพเลยประมาณนี้ก็มีเหมือนกันครับแต่ไม่ค่อยบ่อยหรอกส่วนมากจะได้มากกว่าเสียประมาณนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับ จดไปจดไม่ทันก็เอามือแตะวิดีโอให้มันหยุดพักไว้ก่อนแล้วก็จดเอานะครับหรือไม่ก็ดูอีกสัก3รอบนะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ครับ